ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข รัฐบาลไทยนะพี่น้องเนื้อโค้งสุดท้ายแล้วนะพี่น้องเนาะของเซียนหนองหาน นะครับ ครับเมื่อวันที่สิบหกเนาะพี่น้องเนาะสิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดรัฐบาลไทยออกพี่น้อง แปดสี่เจ็ด เจ็ดโอ้แปดสี่เจ็ดสามเจ็ดเจ็ด ครับเด็กล่างก็ออกห้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองหานงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ครับสิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดรัฐบาลไทยเซียนหนองหานบนล่าง วิ่งรูดบนล่างพี่น้องเจ็ดกับสี่ ครับเจ็ดกับสี่กับมาเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ครับแต่ว่าชุดวินเลขชุดวินบ่พี่น้อง สี่ศูนย์เจ็ดหกห้า ครับศูนย์ห้าห้าศูนย์มีในนี้ได้พี่น้อง ห้าศูนย์เลขล่างเนาะพี่น้องเนาะคนไหนมาเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ออกห้าศูนย์นะครับ ส่วนเลขบน สี่สี่ ออกเจ็ดเจ็ดพี่น้อง เอาเลขวิ่งเลขยังกันถือว่าเข่านะพี่น้องเนาะกับชุดวินนะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ ครับ หนึ่งมีนาเนาะพี่น้องเนาะ มีคอ สองห้าหกแปดนะครับ รัฐบาลไทยพี่น้อง ครับรัฐบาลไทยเซียนหนองหานนะครับ บนล่างนะพี่น้องเด้อ บนล่างวิ่งนะพี่น้อง เก้ากับหกนะครับ ครับชุดวินนะพี่น้องเด้อ สี่ สอง เจ็ด ครับระวังชุดวินนะพี่น้อง ระวังเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะพี่น้องเด้อเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่ชุดวินนะครับ จับคู่นะพี่น้อง เก้าหก เก้าสี่ เก้าเจ็ด หกสอง หกเจ็ด กันนะพี่น้องเด้อกันเบิ้ลกันเป่า หกหก หกหกเก้าเก้านะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ เก้าหก เก้าสี่ หกสองนะครับ ครับเน้นสามหางพี่น้อง มาในส่วนเลข สามตัวได้พี่น้องเด้อ สี่ เก้า หก หก เก้า สี่ เก้า หก สอง เก้าเก้าหกนะครับ เน้นนะพี่น้อง ครับเน้นสามหางนะครับ ฮะพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อกับรัฐบาลไทยเซียนหนองหานเนาะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูดเก้ากับหกได้พี่น้องชุดวินอย่าลืมนะพี่น้องเด้อชุดวินเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ นะครับ เอาเน้นให้เก้าหก เก้าสี่ หกสองเนาะพี่น้องเนาะเลขสามตัวกะตามนี้พี่น้อง ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางรัฐบาลไทยพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน หากชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel นะพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม